กราบเรียนท่านคณะกรรมการ และสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก QC ทุกท่าน พวกเรามีชื่อเสียงเรียงนามว่า
สิงห์ 2007
สิงห์ 2007
ดิฉันหญิงพิมพ์จ้ะ
กับผมนายภูขอรับ
ดิฉันเอิญนะเจ้าคะ
วันนี้จะมานำเสนอผลงานลดปัญหาลังเปล่าไม่ตรงกระบะเครื่องหยิบน้ำพำนักอยู่ที่บริษัทสามเสนภายใต้การบริหารงานของบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดค่ะ
กลุ่มสิงห์ 2007 ของเราอยู่ในฝ่ายโรงงานหน่วย